สวัสดีค่ะ เฟื่องฟ้าวราพรค่ะ วันนี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นแต่งหน้าอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือวันนี้นะคะฟฟถ่ายโปสเตอร์นะคะ งานสอบนะคะ หมอลำหมู่ศิลป์อีสานนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้ก็พาทุกคนนะคะมาดูบรรยากาศนะคะ มาดูบรรยากาศการถ่ายโปสเตอร์นะคะ ไปกันเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะฟฟก็ถึงนะคะหน้าห้องหน้าห้องที่ทุกคนกำลังเตรียมตัวที่กำลังจะถ่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศนะคะ ในห้องกันนะคะ สวัสดีค่ะ ทำอะไรคะ อันนี้รับบทเป็นยังค่ะ
เป็นแม่พญานาคค่ะ
ตอนนอนถามมันมาเนี่ย
นอนถ่านอนถ่าแต่ง
ถ่ายยังค่ะ
ถ้าเฮ็ดผมแล้วก็แต่งหน้าค่ะ
ค่ะ ใบเฟิร์นนะคะ
แห้งแล้วแห้งแล้ว
<laughs> อันนี้ค่ะ มาดูค่ะ พระเอกของเรา พระเอกกับตากล้อง
เอากันไปออกไปคอยต้องเป็น
บอกน้ำเนี่ย
ตัวเลี้ยงกล้องอยู่
เอาว้าวว้าวอันนี้พระเอกนะคะ ยังไม่แต่งหน้านะคะ รอแต่งหน้า
ยังไม่ ยังไม่ได้หน้าแต่งครับ รอแต่งหน้าอยู่
จัด จัดการทุกอย่างให้ฟอฟอนะคะทุกคน
ใช่เป็นผู้จัดการ
ผู้จัดการตั้งแต่ทรงผมนะคะ
แมน
นี่ค่ะ เมื่อปีนี้รับบทเป็น
เป็นผาแดงค่ะ
รู้สึกจังใดนะคะ
การรู้สึกเมื่อยนิดนึงเพราะว่าปีมันเป็นปีจากของมันมันมีหน้าที่แต่แสดงอย่างเดียวเนาะมันต้องเฮ็ดเบื้องหลังนำแต่ว่าก็เต็มที่ครับ
ค่ะ ฝากติดตามนะคะ ค่ะ
ฝากติดตามได้เด้อพี่น้องผาแดงนางไอคายี่สิบสองตุลาคมนี้ครับ
ไปเข้าไปเบิ่งตากล้องเนี่ยมาถ่ายตั้งแต่จากโมงเนาะ <laughs> ลงเครื่องจากโมงเนาะเนี่ย
เที่ยง
<laughs> ตอนนี้ บาย
บ่าย
นะคะ
สองแล้ว
ไปค่ะสิพาไปเบิ่งเอ่อนี่นะคะเอ่อนางเอกกำลังเขาคอร์ดนะคะ เป็น
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
อันนี้พี่ตายนะคะ คุณแม่นะคะ เขาคลอดค่ะเมื่อเนี่ย
เอาผู้ใดต่อไปครับ
เสริมสวยให้เพื่อนอยู่ค่ะ
อันนี้คือท่าให้ฟอฟอแล้วเหมือนกันนะคะ
เปิดร้านค่ะวันนี้เปิดร้าน
เปิดร้านนะคะ มีสีเดียวเปิดร้าน
แม่นจ้า
รับบทเป็น
รับบทเป็นนางไอค่ะ
นางไอ นะคะ สวยที่สุดนะคะ
เอา
ไอ้ฟอนฟอนอยู่นี่ รับบทเป็นยังเนาะค่ะ
โอ้ยเป็นแก่งนั่งแม่ใหม่ค่ะ
แกงน้ำแม่ใหม่โอ้ยเคยเห็นแต่แกงนางฟ้านะมือนี้เจอแกง
อันนี้แก่งบ่มีผัว แก่งผัวตาย
โอ้อันนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
พญา พญาอย่างค่ะ
พญาขอมครับผม
ค่ะ นี่ค่ะ ช่างแต่งหน้านะคะ <laughs> เมื่อนี้นะคะ อันนี้ช่างทำผมนะคะ ทุกคน พี่โพนะคะ <laughs> ม่วนค่ะค่ะนี่อันนี้ช่างแต่งหน้านะคะ สวยสุดนะคะ ราคาเป็นกันเองค่ะ อันนี้น้อง
ถ่ายอะไรอ่ะ
ทายซื่อๆเนี่ยทายไม่ได้ติ อันรับบทเป็นยังค่ะเนี่ย
พังคี
พังคีนะคะ
กระหอกดอน
ก็ แล้วนะคะ ก็มาถึงนางเอกสาวประจำทีมงานค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเน็ตไอดอลดังของเขาด้วย
บอบอบอ
พี่ที่ฝากติดตามไปเด้อตลกเด้อค่ะ
ค่ะ รับบทเป็นอีหยังค่ะ คือ
รับบทเป็นอา สนมนางไอค่ะ
ป้า
สนมสนม
สนมอ่ะสนม
สนม สนมนางไอ
อ่าเนี่ย
เต็มที่เต็มสีบไทยโปสเตอร์เพราะว่ารูปหนาเขาก็จะไปใช้ใช้จอยเจ็คเตอร์มอง
ปจอเจ็กเตอร์
มองถนนใหญ่ เขาต้องเดินเห็นหนาว
อ๋อ
ต้องเห็นหนาวก่อนมู
นะคะ ฝากติดตามในเด้อค่ะเนี่ย
ฝากติดตามไปเด้อค่ะ
ซื้อยังค่ะอันรายงานแน่
ซื้อน้องตุบตุบตับไก่ทองค่ะตลก
ค่ะ
ปีนี้ฝากตลกเรื่องสองช่วง
เต
เล่นกระรอกกันเนี่ยปีนี้เล่นสองช่วงเล่นจนว่าเลียดเป็นอย่าง
ฝากติดตามเพื่อนน้ำในเด้อค่ะเพื่อนกับเป็นเน็ตไอดอล
<laughs> ฝากติดตามไปเด้อค่ะเออฝากช่อง YouTube เลยเด้อ
อ่าอ่าอ่าฝาก
ตุบตับไก่ทอง Official ไปกด subscribe ให้ได้เด้อค่ะ
ตลกอยู่เบิดปีพี่น้อง
ตลกเบิดปีเฮ็ดอย่างกันตลกงานก็จะตลกครับพี่น้อง
แต่อ้าว คุณอ่ะเพื่อนโอ้ยผู้งามคักนี่นะคะผู้อยู่เบื้องหลังอีกผู้หนึ่งเนาะค่ะ
อยู่เบื้องหลังมิตรกาก
รับบทเป็นยังค่ะปีนี้
ฮะ
ถ้าเบื้องหลังเบื้องหน้ารับบทเป็นยังค่ะมือปีนี้
รับบทเป็น แมงบง
ฝากติดตามเลยเด้อค่ะฝากแน่ฝากแน่
จังเหลียวเขาว่ามันเขียวๆ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอ่า
วันที่
ผู้ติดตามรับชมกับฝากติดตามกันเด้อหมอลำศิลป์อีสานปี
วัน
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องผาแดงนางไอนะครับ ก็อยากให้ ติดตามเนี่ย
วันที่เท่าไหร่ค่ะ
วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับจักสิแจ้งบ่แจ้งกับเบิ่งกันเด้อเบิ่งแย่งกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ค่ะ ตัวเอกนะคะ
สวัสดีค่ะ แม่หมายแปนค่ะปีนี้รับบทเป็นแม่หมาย คือเก่าหันหลับพี่น้อง
ผัวตายติค่ะจังเป็นแม่ใหม่
แม่หมายผัวตายบ่ได้ไหม พี่น้องเอ้ยมาให้กำลังใจแม่ใหญ่เนี่ยเด้อเมื่อวันที่ยี่สิบสองบ่ผิดหวังก็แล้วกันละ คันคอยบ่ออกมูเจ้าอย่าเมื่อเด้อ
เตยได้ยินข่าวว่าปีนี้นี่เตยคักเลยค่ะ
ปีนี้เต้ยคักกับปีนี้
เต้นจนเมีย
สุดยอดเลยล่ะเต้ยนี่ฮอดเจ็ดโมงเช้ามัดคันพี่น้องอยู่เป็นหมู่
ค่ะตำรวจว่าอะไร
คันตำรวจบ่ไล่
ค่ะฝากน้ำกันแล้วกันค่ะ
จ้าจ้า
อันนี้คือ กลุ่มแม่ไม้ใช่ไหม
แก่งแม่ใหม่
แจ้งแม่ใหม่
อ๋อ แก๊ง
กลุ่มกลุ่มหัตถกรรมพื้นบ้านแม่ไม้
แก๊งแม่ไม้นะคะรู้สึกจังไดแน่ค่ะได้รับบทนี้
อ่ารู้สึกดีใจอยู่ดอก
เป็นยังไง
แต่ว่าก็เสียใจแน่อยู่
เป็นยัง
ผัวพ่อท่านมีก็ให้ข่อยเป็นแม่หมาย จังอันหัวหน้าเผ่านี่สิเป็น พูดได้นั่งแจ้งหน้าเพอเวอร์อยู่พุ่น
คุณนั่งเก็ด
เอาฝากแล้วค่ะ ฝาก
อ่า
อันในบทนี่คือผัวตายหรือว่าผัวปลาค่ะ
อันเมียใหม่กับสิผัวตายตอนตัว
ผัวตาย
เออเนาะ <laughs> โอ้
ผัวตายว่าได้ไหม
อืม อันนี้คือผัวตายสองตีหรือจังใดนี่
ตายเบิดจุ่มนี่ผัว
ตายเบิด
แม่นผัวตายแล้วต้อง
ประเภทซื้อผัวนี่หลายกว่าซื้อลูกเด้อ
เออ
แล้วเป็นหยังคือตายกินหรือว่าจังใด
กินผัว
เรียกว่ากินผัว
โหดแท้แกล้งนี้
ดวงกินผัวที่ไหนกับว่าจัก
โอ้ แกล้งนี่โหดคักค่ะ
แมนค่ะ
ฝากติดตามค่ะ
ผัวถาดอ่อนเลยอยู่นั่งบ่ได้
อีหยังก็บอกไหม
ผัวถาดผัวเป็นคนถาดอ่อนเลยอยู่บ่ได้
อ๋อเราก็เลยกิน
แม่นผู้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 ปัจจุบันนี่กำลังสิเริ่มป่วย
โอ้แต่ย่านเนาะแกล้งนี่
ไปแล้วกำลังแล้ว
ค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นนะคะบรรยากาศนะคะของการถ่ายโปสเตอร์หมอลำศิลป์อีสาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะจังใดก็ฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ หมอลำปีนี้น้ำแนเดอร์ค่ะจังใดก็ฝากน้ำกันแล้วกันนะคะ เดี๋ยวฟอฟอขออนุญาตนะคะไปท่าปากก่อนนะคะยังไม่ได้ท่าปากเลยนะคะมาถ่ายวิดีโอนะคะ ก็เป็นวิดีโอ สั้นๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวจังใดกะสิทยอยนะคะถ่ายแล้วก็ ลงเบื้องหลังให้ได้รับชมรับฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย